ปิดกิจการแล้วอ่ะ เออดันไปถือหุ้นด้วย เออเออแล้วจะได้อะไรเนี่ย เออเจ้าของบริษัท นะ เออ ทำไมต้องปิดกิจการอ่ะนะ ไม่ไปต่ออืม เพราะปิดกิจการเท่ากับล้มเลิก ปิดกิจการเท่ากับล้มเลิกนะล้มเลิกเท่ากับคุณไม่เจอสิ่งเขาว่า สำเร็จแล้ว ไม่เจอเขามากล้มเหลวมันต้องเจอทั้งสองอย่าง แม้จะล้มเหลวมาสี่ห้าปี ไปต่อที่คุณอาจจะสำเร็จในปีหน้าหรือสองปียากสุดคือ cash flow กระแสเงินสดนี่ทำยากมากๆเพราะเขาจะดูที่ book bank คุณเงินไหลเข้าไหลออกเท่าไหร่ ตัวนี้ชี้วัดเลยสำคัญเนาะ ดูนี้เลยและค่า ดี อี ratio นี่ต่อ สำคัญ เอออันนี้คือ cash cash cycle วงจรเงินสดเขาเป็นไง มัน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 ดิ้นไปไหนไม่ได้เลยสามตัวนี้ไปทำมาอะไรก็แล้วแต่มาจบนี่แหละฮะอืมเนาะทุกท่านเนาะแต่มาระวังเรื่องการลงทุนนะ นะต้องดูให้ละเอียดดูให้ ลึกซึ้งดูให้เจาะไปถึงเลย ก็ทุกท่านที่กำลังเดินทางไปทำงานหรือกลับที่พักอาศัยก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะและท่านที่กำลังค้าขายก็หายท่านค้าขายมีกำไรแบบปัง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  รวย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 เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญ มีและให้ใบได้แบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของปวงเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากฮะแล้ววันนี้เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์หรือให้ความเห็นนะแล้วผู้จัดจะตามไปต่อให้ท่าน